รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ นะครับ รายการที่ปลุกพลังและคุณค่าของคน เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน จากแนวคิดของศาสตราจารย์ดอกเตอร์จีระ หงส์ลดารมภ์ผู้ก่อตั้งสถาบันทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะนักเศรษฐศาสตร์ที่สร้างคุณประโยชน์ เป็นที่รู้จักทั้งระดับประเทศและนานาชาติกว่า สี่สิบ ปีนะครับ สู่การผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อมุ่งหวังให้คนในสังคมไทยทุกระดับครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ได้นำความรู้ไปปรับใช้ในยุค Disruptive World จุดประกายความคิดทุนทางปัญญา พร้อมมีส่วนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยไปพร้อมกันนะครับ วันนี้กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับ แล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์จิระอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบิ๊ก
โอ้อาจารย์ครับ เวลาเราผ่านกันมาตั้งหลายเดือนแล้วโควิด สิบเก้า ก็ยังคงอยู่กับเรานะครับอาจารย์ครับวันนี้
มันก็แปลกนะ ถ้าดูเทรนด์น่าจะสามแนวนะ
ครับ
แนวแรกก็คือประเทศที่ ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังไม่ second wave ใช่ไหมไทยก็หนึ่งในนั้น
ครับ
แต่ผมก็วิตกพอสมควรใช่ไหมเพราะว่าพอมันเปิดให้คนใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ย มันบางทีมันก็ลืมตัว ซึ่งสังคมไทยเป็นสังคมสนุกสนานด้วยใช่ไหมมันก็เลย
ครับ
แต่ว่าถ้าเรามี วินัยผมก็มีโครงการที่จะดำเนินการ หลังโควิดอ่ะใช่ไหมเช่นพาลูกศิษย์ไป ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยใช่ไหมณวันนี้ตัวเลขมันนิ่งอย่างเงี้ยมันก็เลยวางแผนได้
ครับ อืม
คราวนี้กลุ่มที่สองก็คือน่าจะเป็นบราซิลกับอเมริกานะ
โอ้โหยัง top two อยู่เลยนะครับอาจารย์ครับ
ผมผมคิดว่าน่าจะบวกอินเดียไปด้วยนิดหน่อยแต่อินเดียนี่ผู้นำเขา
อืม
เขา aware ใช่ไหมผมยกตัวอย่างเมื่อเร็วๆนี้ที่ทาวซาโอคลาโฮมา
ครับ
ซึ่งผม ไปเปิดดูตัวเลขขึ้นอย่างนี้เลย
อืม
แล้วล่าสุดที่อาริโซนา
ครับ
คราวนี้กลุ่มที่สามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มกลางๆ
อืม
เช่น สเปน
อ่าครับ
อิตาลีฝรั่งเศส อังกฤษอาจจะตามมาสามประเทศนี่ตัวเลขลงแล้วนะ
อ่าครับคือเพิ่มขึ้นน้อยลงอ่าระดับน้อยลงครับ
คุณบิ๊ก เออเออตัวตัวเลขเริ่มเริ่มคนตายก็น้อยลงก่อนจบผมก็เลยอยากฝากคนไทย
ครับ
เพราะมันกระทบเรานะคุณบิ๊ก
โอ้ทั่วโลกเลยครับกระทบไปทั่วโลก
คือคือถ้าเรามี second wave เนี่ยเพราะเมื่อเร็วๆนี้เองบางประเทศก็ขึ้นมาเกาหลีก็ขึ้นใช่ไหมปักกิ่งก็ขึ้น
ครับ
แล้วก็
เยอรมนีล่าสุดครับ
เยอรมันด้วย เราก็ต้อง เฝ้ามองแล้วก็ หวังว่าคนไทยจะทำสองอย่างคือหนึ่ง มีวินัย
อืม
แล้วให้รู้ว่าโลกเนี่ยมันยังไม่มีวัคซีนไง
ครับ
ตอนหลังๆก็เห็นคนไทยหลายคนนะผมสังเกตดูที่ เขาเคยมีรายได้สูงๆเขาก็รู้สึกปรับตัวใช่ไหมฮะก็ก็วิ่งเข้าหาธรรมะหรือบางคนก็ไปทำการเกษตรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็น
ครับ
ยังเป็นอาหารนะประเทศไทยยังมีอาหารการกินอยู่
ผู้ชมครับ เปรียบเทียบสถานการณ์นะครับระหว่างต่างประเทศกับไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าไทยเราทำได้ดีมากนะครับ ทำให้เราเห็นว่าคนไทยในต่างแดนเนี่ยหลายๆคนพยายามที่จะกลับมาประเทศไทยนะครับอย่างเหตุการณ์ล่าสุดนะครับผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยนะครับกับเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลีนะครับท่านทูตชุตินทรคงศักดิ์ครับนำคนไทยกลับมาแล้วกว่า สามพัน คนนะครับเดี๋ยวเราไปฟังท่านนะครับว่านโยบายในการดูแลคนไทยนะครับที่ทำงานร่วมกับทีมประเทศไทยนั้นรับมือกับสถานการณ์โควิดอย่างไรและระบบสาธารณสุขของอินเดียนั้นดีเหมือนไทยหรือต่างแตกแตกต่างกันอย่างไรนะครับติดตามได้ในช่วงหน้าเลยครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
วิเคราะห์สถานการณ์โลกกับโควิด สิบเก้า ย้อนรอยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย ประเทศจีน และมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ขยายจากในประเทศสู่นอกประเทศและไปรอบโลก โดยมีผู้ติดเชื้อรวมยอดปัจจุบันทั่วโลกเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กว่า สิบล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน และมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า ห้าแสนหนึ่งห หมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คน หลายประเทศได้มีมาตรการคัดกรอง ควบคุม และป้องกันอย่างเคร่งครัด จนทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อภายในประเทศลดลง แต่ดูเหมือนว่าอีกหลายประเทศ อย่างสหรัฐ บราซิล รัสเซีย และอินเดีย ตัวเลขสะสมของผู้ป่วยกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คำถามคือ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะกลับมาระลอกสองหรือไม่อย่างไร มาตรการเตรียมความพร้อมป้องกันของแต่ละประเทศเป็นอย่างไร หลายประเทศที่กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง จะมีมาตรการแก้ไขอย่างไร และแต่ละประเทศจะมีนโยบายมาตรการฟื้นฟูสถานการณ์เศรษฐกิจ และเยียวยาคนในประเทศอย่างไร รายการสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ครั้งนี้ จะมาพูดคุยวิเคราะห์สถานการณ์โลกกับโควิด สิบเก้า พร้อมบทสัมภาษณ์พิเศษ กรณีศึกษาของประเทศอินเดีย และคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กับเอกอัครราชทูตชุตินทรคงศักดิ์ เอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเรานะครับได้รับเกียรติอย่างสูงจากเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี ท่านทูตชุตินทรคงศักดิ์ครับ สวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านทูตครับวันนี้เองนะครับสถานการณ์อินเดียของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นอันดับสี่ของโลกเลย อยากชวนท่านทูตคุยเรื่องสถานการณ์วันนี้ครับ เป็นไงบ้างครับล่าสุด
ครับ อินเดียครับ ก็คนอินเดียก็ดูตัวเลขทุกวันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เสพติด มากที่สุดในโลกนะฮะ คือวันนี้มี สี่แสนห้าหมื่นหกพัน คนที่ติดนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เยอะ ในเดลีเนี่ยนะฮะ เมืองหลวงเนี่ยก็มี หกหมื่นหกพันหกร้อย คน แต่ในจำนวน สี่แสนห้าหมื่นหกพัน เนี่ยเสียชีวิต หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ คือจากสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ ทำให้คนไทยเนี่ยที่อาจจะไม่เคยปรากฏอยู่ในระบบของสถานทูตเนี่ยนะครับ โผล่ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยคนไทยจะเข้ามาหาสถานทูตเมื่อเดือดร้อน เราไม่มีระบบการลงทะเบียนทั่วไปนะฮะ เราจะรู้เรื่องพระเรื่องนักเรียน แต่ผมคิดว่าในอินเดียเนี่ยน่าจะมี สี่พัน ถึง ห้าพัน คนนะ
ครับผม
ครับ แล้วก็คนทำงานก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่ากิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างนะฮะ อย่างสนามบินเมืองกาลกัตตานะครับ และอีกสนามบินอีกสามแห่งที่กำลังก่อสร้างเนี่ย บริษัทไทยเนี่ยก็ได้ ได้ประมูลชนะนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีคนงานเนี่ยเป็นร้อยๆเหมือนกันนะครับ
ครับ แล้วจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้ทางสถานทูตเองได้จัดเที่ยวบินพิเศษส่งคนไทยกลับมาจำนวนเท่าไหร่แล้วครับท่านทูต
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ยี่สิบสาม มิถุนาเนี่ย เป็นวันที่เราถือโอกาสปิด ภารกิจนะครับ การส่งคนไทยกลับบ้าน เราส่งได้ ยี่สิบ เที่ยวนะครับ นะ ที่เป็นเที่ยวแบบเหมาลำนะครับ คน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน คนไทยที่ยังอยู่ที่อินเดีย แต่ยังตัดสินใจที่จะไม่กลับนะครับ หรือว่ามีกลุ่ม คนไทยที่ติดคดีอยู่นะครับ กลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่มาร่วมกิจกรรมทางศาสนานะครับ
ครับ
กิจกรรมทางศาสนามุสลิม แล้วก็นำไปสู่การแพร่กระจายของโควิดเนี่ย เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งมีคนต่างชาติเป็นพันเนี่ยก็มีคนไทยรวมอยู่ด้วยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคน
ครับผม
กลุ่มนั้นก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ต่อไปครับ
ครับท่านทูตเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการจัดเที่ยวบินมากถึง ยี่สิบ เที่ยวบินนะครับกระบวนการขั้นตอนมีความยากง่ายอย่างไรบ้างครับท่านทูต
งานยากทุกอย่างนะฮะมันต้องเริ่มต้นที่ก้าวแรกนะครับ คือถ้ามีเที่ยวที่หนึ่ง ก็จะมีเที่ยวต่อๆไปได้ เราเราใช้หลักอย่างนั้น อาศัยการเรียนรู้จากในอดีต อย่างเช่นในญี่ปุ่นนะครับโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มีการส่งต่อองค์ความรู้กัน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นทรัพยากรเราเนี่ยก็คือการที่มีทีมประเทศไทย กระทรวงต่างประเทศเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพนะในฐานะหัวหน้าทีมประเทศไทยทำแผน เราดูแลเรื่องงบประมาณ เราดูแลเรื่องการติดต่อกับประเทศเจ้าภาพ แต่ในทีมนั้นเนี่ยเราก็จะมีผู้ที่มีทักษะนะฮะอย่าง กองทัพที่นี่ก็มีฐานเรือฐานอากาศ
อืม
คือเขามีระบบความคิด นะฮะการวางแผนชัดเจนนะฮะมากกว่ากระทรวงการต่างประเทศ
ครับ อืม
เรามีผู้แทนสำนักข่าวกรอง ซึ่งก็จะทำเรื่องของมวลชน การสื่อสารมวลชน มีพาณิชย์ที่มาช่วยเราเรื่องการจัดหา มีการท่องเที่ยวที่มาช่วยเราในด้านบริหารจัดการทั่วไปด้วย
ครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ยเราต้องใช้เราต้องทำงานเป็นทีม เพราะว่าภารกิจมันยาก
การรวบรวมให้มาขึ้นเครื่องบินเนี่ยทำยังไงครับแล้วการผ่านมาแต่ละเมืองเนี่ยมันมีความยุ่งยากมากไหมครับ
คือของอินเดียเนี่ยมันยากตั้งแต่ว่าเขากำหนด nationwide complete lockdown
อืม
เทียบกับบางประเทศหรือบางภูมิภาคเนี่ยที่เราสามารถกำหนดว่าให้มาเจอกันตรงนั้นตรงนี้เนี่ยของของอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่นะยกเว้นคนที่อยู่เดลีและใกล้เคียงเนี่ยเราจะจัดรถไปรับ
อืม อ๋อครับอืม
นะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตในการขออนุญาตเนี่ยต้องระบุรถคนขับคนทุกคนที่จะนั่งมาในรถคันนั้น
อืม
นะฮะรายละเอียดของทุกคนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ขอทางการอินเดียก่อนเพราะฉะนั้นมันจะมีกระบวนการก็มันก็สะท้อนความรัดกุมของอินเดียนั่นแหละ
เอกสารการเดินทางล่ะครับท่านทูต Fit to Fly หาได้ยากไหมครับในอินเดีย
คือ Fit to Fly เนี่ยโดยรวมเนี่ยก็ยากสถานทูตก็เลยใช้วิธีว่า เราบริหารจัดการติดต่อโรงพยาบาลมานะฮะ ที่สถานทูตและให้ทุกคนเนี่ยมาทำธุรกรรมต่างๆรวมทั้งเรื่องการออกเอกสาร Fit to Fly เนี่ยให้มาตรวจกันที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานของที่เดลีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่อื่นในแง่ที่ว่าบางที่เขาใช้ไปเจอที่สนามบินทุกคนมีเอกสารเรียบร้อยแล้วก็มาออกเอกสารเพิ่มเติมจากสถานทูตแต่ที่นี่เนี่ยทำธุรกรรมทั้งหมดที่นี่
ครับ
นะครับรวมทั้งอันหนึ่งที่จะต้องกล่าวถึงก็คือว่าคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศเนี่ยรัฐบาลเนี่ยช่วยได้หมดสิ่งหนึ่งที่เราทำให้ไม่ได้เนี่ยคือเราไม่สามารถออกค่า ค่าเครื่องบินให้แต่ว่าคุณสามารถมายืมค่าเครื่องบินเนี่ยจากทางราชการได้
อ๋อครับท่านทูตครับคนภายนอกเนี่ยครับผมว่ามุมมองต่อสาธารณสุขอินเดียเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่าจำนวนคนที่ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วท่านทูตเองอยู่ในพื้นที่มองการสาธารณสุขอินเดียว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ คือโดยรวมเนี่ยนะฮะสาธารณสุขอินเดียเนี่ยดีผมเองก็ได้มีโอกาสได้ใช้แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปตรวจโควิด test อะไรต่ออะไรเนี่ยนะซึ่งก็สามารถเข้าถึงประเด็นปัญหาเดียวก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งอย่างถ้ารัฐบาลไทยเนี่ยนะกำหนดว่าต้องทำโควิด
อืม
test เนี่ยซึ่งราคาประมาณคือ สองพัน กว่าบาทนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับคนไทยที่ต้องเดินทางกลับเพราะหลายคนตกงานอะไรเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในแง่เดียวกันเนี่ยโควิด test เนี่ยที่นี่เนี่ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายสูงสำหรับคนอินเดียซึ่งรายได้เฉลี่ยเนี่ยก็จะประมาณไม่ถึงหมื่นบาทต่อเดือนเนี่ยถ้าจะต้องมาจ่ายค่าโควิด
อืม
test เนี่ยนะก็ก็ก็จะลำบากแล้วจำนวน test kit ก็ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆจำนวนโรงพยาบาลจำนวนเตียงนะฮะเป็นสิ่งที่ต้องบริหารหนึ่งคือความจำเป็นแล้วก็ความไม่พอเพียง
อืม ครับ
ตอนนี้อินเดียเนี่ยกล่าวกันว่า ยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับคือเขาบอกว่าเดือนกรกฎาเนี่ยคือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่แม้ว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงเนี่ยแต่ว่าคาดคะเนกันว่าเดือนกรกฎาเนี่ยจะเป็นจุดสูงสุดเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยก็เตรียมโรงพยาบาลสนามเตรียมการไปรักษาคนที่อาการไม่มากเนี่ยนะก็ที่บ้านเตรียมฝึก
อืม
volunteers ฝึกเอ่อเพสพยาบาลอย่างเงี้ยที่จะไปดูแล
ครับ
อันนี้อันนี้เราก็จะเซนส์ได้ว่ามีความเคลื่อนไหวในในแง่นี้นะครับแต่ทุกคนก็อยู่ในสภาวะที่ ก็คามนะฮะไม่ได้ไม่ได้แพนิค
ครับ
แต่ว่าตระหนักทุกวันกับ
อืมครับ
ตัวเลขที่เพิ่มขึ้น สถานทูตสถานกงสุลไทยเนี่ย เคยได้รับการเกริ่นถามมาแล้วจากกระทรวงนะฮะจากที่กรุงเทพเนี่ยว่าคิดที่จะลดขนาดของสำนักงานหรือเปล่าจะอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยยังไม่มีสำนักงานไหนนะครับที่เรียกร้องในสิ่งนี้
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรามีภารกิจงานของเราอยู่ตรงนี้คนไทยเนี่ยที่อพยพชอบถามว่า เมื่อไหร่ท่านทูตจะกลับนะครับหรือญาติพี่น้องเนี่ยก็จะถามว่า เมื่อไหร่จะกลับ ผมเชื่อว่าข้าราชการสถานทูตสถานกงสุลทั่วโลกนั่นแหละเพราะว่า หน้าที่เราเนี่ยก็คืออยู่ที่สถานทูตสถานกงสุล และภารกิจ มันก็ไม่หมดเพราะหลังจากส่งคนไทยเสร็จเนี่ยนะฮะเชื่อไหมครับว่า
อืม
ตอนนี้เริ่มมีคนไทยที่ถามว่า เมื่อไหร่จะกลับมาได้นะ
อืมครับผม
ครับ แล้วคนไทยกลุ่มนั้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่พิเศษสำหรับอินเดียเพราะคือพระ
อืม อ๋อครับ
นะฮะเพราะวัดไทยหลายวัดเนี่ยไม่มีพระอยู่เต็มรูปรูปแบบนะฮะก่อนที่จะเข้า
พระสงฆ์ครับอืม อืม
ถึงช่วงเข้าพรรษา
ครับอืม
อันนี้ก็เป็นภารกิจที่เราดูอยู่อีกอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หลังจากการส่งคนไทยกลับแล้วเนี่ยตอนนี้รัฐบาลก็เริ่มให้คนต่างชาติที่มี work permit กลับไปเพื่อจะได้ไปกระตุ้นเรื่องของการกลับมาเดินเป็นปกติของเศรษฐกิจก็จะมีกลุ่ม work permit แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นครอบครัวของคนไทยแต่ที่ไม่ใช่คนสัญชาติไทย
ครับ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้น
ท่านทูตครับอินเดียเนี่ยเป็นคู่ค้าสำคัญของประเทศไทยนะครับทั้งด้านเศรษฐกิจนะครับทั้งด้านการท่องเที่ยวด้วยนะครับมุมมองจากนี้ไปนะครับหลังจากที่ post covid แล้วเนี่ยเขามีมุมมองกับประเทศไทยอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมมองด้านสาธารณสุขที่ประเทศไทยค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับท่านทูตครับ
คนอินเดียเนี่ย เป็นคนที่ ชอบเปรียบเปรยนะฮะ
ครับ
มันก็เป็นทั้งบวกทั้งลบเนะเพราะว่าเขาก็จะชื่นชมการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดของไทยเนี่ย
อืม
บอกว่ารวดเร็วเด็ดขาด
อืม อืม
มีวินัยเห็นผลแล้วก็บอกว่าทำไม
ครับ
รัฐบาลเราไม่เป็นแบบเมืองไทยบ้าง
อ๋อครับ
นะฮะซึ่งถ้าจบแค่ตรงช่วงต้นๆเนี่ยมันก็จะสวยงามนะครับแต่ว่า
<laughs>
พอไปบอกว่าทำไมไม่เอาอย่างเขานะฮะหรือว่าหนังสือพิมพ์วันก่อนลงเกี่ยวกับบทเรียนที่ควรจะได้จากไทยเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็จะเอามาแล้วก็มาเสี่ยมสอนรัฐบาลเขาอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในในโซเชียลมีเดียเนี่ย
อ๋อ ครับผม ครับ
ผมก็ต้องระวังว่าเข้าไปไลค์อะไรเนี่ยนะ
<chuckles>
เดี๋ยวกลายเป็นว่าเข้าไป ร่วมกับเขาในการนะตำหนิรัฐบาลอินเดีย
ครับผม
อย่างนี้เป็นต้นแต่คนอินเดียเนี่ยอยากกลับมาเมืองไทย
อืม
มากแล้วก็โดยเร็ว
อือฮึ
แล้วก็สำหรับอินเดียเนี่ยครอบครัวนี่สำคัญมากผมค้นพบว่าคนอินเดียเนี่ย คือรักครอบครัวแล้วก็ครอบครัวเขาเนี่ยสนิทนะฮะแล้วก็กลมเกลียวกว่ากว่าของเราซึ่งผมคิดว่าของเราเป็นเป็นแบบทันสมัยออกตะวันตกขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
คนอินเดียอยากกลับไปเร็วครับรักครอบครัวมากแล้วเป็นครอบครัวขยายนี่ก็คือจุดดีของคนอินเดียเวลาไปเที่ยวก็ต้องไปเยอะไปทั้งครอบครัวไปกับเพื่อนไปไอ้เพื่อนก็เอาครอบครัวมาด้วยไอ้นี่คือลักษณะหนึ่งคนอินเดียซึ่งดู
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ภายนอกเนี่ยดูฮึกเหิมนะฮะ
<chuckles>
แต่ว่าข้างในเนี่ย ใจเนี่ย อ่อนละมุนเอางี้ก็แล้วกัน
อืมครับ
ข้างนอกเนี่ยแข็ง อาจจะทำให้คนไทยเนี่ยเกรงนะในเวลามาทำธุรกิจมาทำมาทำอะไรแต่ว่าพอในที่สุดพอเราเข้าถึงแก่นแล้วเนี่ย
อืม ธุรกิจครับ อืม อืม
ก็เป็นคนอ่อนโยน
ครับผมท่านทูตครับถึงสุดท้ายแล้วนะครับเราก็สามารถประสบความสำเร็จนะครับนำคนไทยกลับมาได้โดยปลอดภัยนะครับสุดท้ายนี้ท่านทูตมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมคนไทยไหมครับที่ชมอยู่นะครับถึงสิ่งที่เราได้ทำสำเร็จไปแล้วนะครับกับการนำคนไทยกลับบ้านครับ
คือสถานทูตสถานกงสุลนะครับเป็นที่พึ่งของคนไทยนะครับ สถานทูตก็คือไทยเฮาส์ครับอยากให้คนไทยที่ยังอยู่ในแต่ในประเทศต่างๆทั่วโลกนะฮะที่เรามี เก้าสิบหก สำนักงานเนี่ยคำนึงได้ว่าถ้ามีอะไรเดือดร้อนเนี่ยพึ่งสถานทูตได้นะครับหาในเว็บไซต์แล้วถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยจะมีเบอร์ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของกงสุลนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวนี้มีแอปของกระทรวงของกระทรวงการต่างประเทศด้วย ครับ ถ้ามีคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในอินเดียหรือว่ามีปัญหาอะไรนะ ติดต่อสถานทูตได้นะครับไม่ใช่เฉพาะอินเดียทุกประเทศทั่วโลกครับ
เอาละครับวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลีท่านทูตชุตินทรคงศักดิ์ขอบพระคุณท่านทูตมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
ผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงบทเรียนที่เราได้เรียนรู้นะครับจากเมื่อสักครู่ครับได้ไปฟังสัมภาษณ์กับท่านทูตชุตินทรนะครับอาจารย์ครับเห็นเลยว่าทีมประเทศไทยทำงานหนักมากในต่างแดนนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะพาคนไทยกลับมา
คือ ก่อนอื่นต้องเรียนว่ารายการเราวันนี้ด้วยความกรุณาของทีมเรา คุณบิ๊กด้วย เราต้องไม่ลืมขอบคุณท่านทูตกฤษไกรจิตินะฮะตัวละคร มันไม่ใช่อยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวใช่ไหมเราก็ต้องนึกถึง คนไทยในต่างแดน
ครับ
ผมเคย เขียนใน Facebook สนุกสนุกนะ ในระหว่างที่เขาปิดประเทศเกิดผมอยู่ที่อาร์เจนตินาอย่างเงี้ย
ครับอาจารย์
คุณบิ๊กลองคิดดู
ลำบากเลยครับ
เอ่อมีเงินก็ขึ้นเรือบินไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วถ้าไม่สบายเนี่ย
อืมไม่รู้จะหาหมอที่ไหน
มีมีบางคนนะ เท่าที่ผมรู้นะ
ครับ
หาหมอเขาไม่รับนะ
อืม
เพราะนั้นไอ้ความรู้สึกของคนไทย เพราะนั้นท่านนายกประยุทธ์ กับท่านกระทรวงต่างประเทศเนี่ยซึ่งบิ๊กก็รู้จักดีเนี่ยผมว่าเขา
อืม
เขามีความสามารถอ่ะใช่ไหม
ครับ
ในการที่จะจัดการผมเรียกว่าวิกฤตอ่ะ
อืมใช่เลยครับ
ใช่ไหม แล้วก็ทำให้ ความ รู้สึกเจ็บปวดของคนไทยซึ่งถูกกระทบโดยสิ่งที่เขาไม่ได้คาดมาก่อน
ครับ
ใช่ไหม สามารถมีความมีที่พึ่งได้ตอนที่บิ๊กได้สัมภาษณ์ท่านบิ๊กได้เรียนรู้อะไรบ้าง
โอ้ ได้เรียนรู้หลายอย่างมากครับว่า
เช่น
อย่างแรกเลยนะครับ เราเนี่ยมองจากคนนอกเข้าไป อินเดียเนี่ยเราคิดว่าสาธารณสุขคงไม่ดี ปรากฏว่าท่านทูตบอกว่าท่านไม่คิดอย่างนั้น ท่านเคยไปใช้การรักษาพยาบาลด้วย ท่านบอกว่าดีทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราไปตัดสินจากการที่เรามองหรือฟังจากข่าวเนี่ยนะฮะอ๋อเราก็กลัวไปอ่า
ก็เขามองอินเดียว่าเป็นประเทศยากจนไง
ครับผมใช่
แล้วก็เผอิญสองประเทศนี่คู่กันมาแล้วจีนก็ฉีกไปเป็นประเทศเจริญ
ครับ เออ ครับ
แต่ว่าอินเดียเนี่ยคุณบิ๊กก็คงทราบดีว่ามันเหมือนสองนักขลา
อืม
มีความเป็นเลิศ
ถูกครับ
เช่นบังกะลอไอที
อืม อา
เมื่อเร็วๆนี้
คนรวยระดับโลกก็อินเดียอืม
ผมก็พูดถึง Institute of Technology ในอินเดียบิ๊กก็เคยได้ยิน
ครับอาจารย์
แล้วครั้งหนึ่งผมก็เคยเอาวิศวะเข้ามาคืออยากให้ท่าน
อืม
ผู้ชมได้ดูความรู้สึกเกี่ยวกับอินเดียเนี่ยให้เรียนประเทศอินเดียไปด้วย
ครับ
เพราะอินเดียก็จะเป็น partner ของเราแล้วหน้าที่ของท่านเนี่ยใช่ไหมบิ๊กท่านทำคนเดียวไม่ได้
อืม ใช่ครับ
ท่านต้องประสานงานกับ
โอ้โฮหลายฝ่ายเลย
ในหน่วยงานในสถานทูตแต่สำคัญที่สุดอ่ะ
ครับ
ท่านต้องประสานงานกับหน่วยงานของอินเดียจริงไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบรับรองแพทย์เรื่องเรือบินเรื่องอะไรต่างๆเพราะว่าคนที่จะขึ้นมาเป็น
อืม <chuckles> ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ
นักการทูตได้เนี่ยเขาต้องรอบรู้หลายอย่าง
ครับ
ทำให้นักเรียนไทยที่คุณบิ๊กว่า แต่วันนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมที่ยังไม่ได้กลับมา
ตอนนี้เนี่ยกลับไปเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่ากลับมา สามพัน คนแล้ว ตอนนี้เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะกลับมาอีกเนี่ยท่านทูตก็ฝากบอกมาว่าลงชื่อได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คงไม่ใช่กลับมาเป็นไฟล์เหมาลำเหมือนกับที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับก็
แต่ที่ผ่านมานี่ไทยอินเตอร์ส่งไปใช่ไหม
โอ้มีหลายลำเลยครับก็ต้องใช้หลายสายการบินเพราะเยอะ
อืม โอ้สามพันที่ต้องใช้ตั้ง
สามพัน กว่าคนนะครับอ่า ไม่รู้จะกี่ลำเป็นสิบลำเลยนะครับ สิบ เป็นหลายสิบเที่ยวบินนะครับ ผมก็สิ่งที่เรียนรู้ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากชวนอาจารย์คุยด้วยก็คือเรื่องของ collaboration คำนี้นี่เป็นคำที่โอ้โหใช้กับทุกวงการ
อืม
ทั้งบอกว่าณวันนี้เองใครเป็นพระเอกคนเดียวไม่ได้แล้ว ทำไม่สำเร็จต้องร่วมมือกันกับทุกฝ่ายครับอาจารย์ครับอืม
แหมคุณบิ๊ก พูดคำนี้ถูกใจผมนะยุคหลังโควิดเนี่ย
อืม
ถ้าวัคซีนมันกลับมา
ครับ
ผมว่าในประเทศก็ต้องมี collaboration ใช่ไหมแล้วในประเทศเนี่ยมันต้องมีระดับ
อืม
ล่าง กับระดับบนถึงเวลาแล้วอ่ะใช่ไหม
ครับ อืม
คืออย่างในอเมริกา มันผิวขาวผิวดำอ่ะแต่เราเนี่ยเป็นคนจน
อืม
ข้างล่าง
ครับ
กับคนที่มีฐานะ
อ่าฐานะต่างกันอืม
ใช่ไหมฮะถ้าเราสามารถ
ครับ
ร่วมกันได้ซึ่งในรายการ ต่อต่อไปของผมผมก็จะยกตัวอย่างเพราะตอนนี้ผมไปชุมชน
อืม
แล้วก็ได้เข้าไปเห็น ปัญหาของคนยากจนในประเทศไทยอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีคนยากจนที่อยู่ในเมืองด้วยใช่ไหมคุณบิ๊กเราเนี่ยสองคนเราเราเป็นคนกทมก็จริง แต่เรามีคนประมาณ สามสี่ ล้านคนนะที่อยู่ตามสลัมต่างๆผมต้องขอขอบคุณ
ครับเลยครับ โอ้ยินดีครับอาจารย์ครับ
คุณบิ๊กแล้วก็ท่านกฤษไกรจิตติ แล้วก็ท่าน ชุตินทรอย่างสูงครับ
ครับผมผู้ชมครับเหตุการณ์หลังโควิดนะครับตอนนี้เราต้องมาเริ่มดูเรื่องการฟื้นฟูแล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไรที่เราจะสามารถก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับคงไม่มองแค่ระบบสาธารณสุขแล้วตอนนี้ต้องมาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับเราจะหาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันอีกนะครับเอาละครับก่อนจากกันนะครับผมขอฝากคำคมวันนี้นะครับเป็นเคล็ดลับในการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับ Comparative advantage of countries or economies depends on the quality of human resources นะครับการสร้างความได้เปรียบในการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์นะครับเขียนโดย Michael Porter นะครับเป็นตัวอย่างของคำคมที่อาจารย์ดรจิระนะครับนำมาประกอบการบรรยายนะครับเรื่องการพัฒนาบริหารทุนมนุษย์ครับเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตภายใต้สถานการณ์ใดก็ตามนะครับถ้าเรามีทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพเราก็จะก้าวข้ามวิกฤตต่างๆได้ครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นผู้สนับสนุนรายการนะครับแล้วก็ขอบคุณร้านนะครับอีวาเนโกเนเจอร์นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับที่ขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ช่อง YouTube Channel Chira Academy นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับผมอาจารย์จิระพร้อมท่านทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณมาตรฐานเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น